ใครที่กำลังมองหาพระเครื่องหลวงพ่อกวยปลุกเสกทันท่านเสกแน่ๆมีลงหนังสือเล่มใหญ่ ที่สำคัญราคาหลักพันต้นๆคลิปนี้พลาดไม่ได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปุ๊ร้อยเอ็ดอีกครั้งนะครับกับรายการแบ่งปันพระแท้วันนี้ผมมีพระเครื่องหลวงพ่อกวยชุตินทโรที่ทันท่านปลุกเสกแน่ๆนะครับจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าพิธีปลุกเสกที่วัดหนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีพระเกจิชื่อดังมากมายนอกจากหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกแล้วก็อย่างเช่นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นต้นนะครับรวมทั้งเกจิอื่นๆอีกมากมายหลายท่านเป็นพิธีใหญ่นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านั้นหลังจากเสกเสร็จก็มีการประชาชนทั่วไปทำบุญนะครับแล้วก็นำส่วนหนึ่งฝังกรุไว้ที่วัดหนองปลิงทางวัดมีการเปิดกรุในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดก็เป็นข่าว ทั่วไปนะครับเป็นพระที่หลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับแต่ก็มีข้อมูลว่าเป็นพระที่ท่านนำไปร่วมทำบุญกับทางวัดหนองปลิงนะครับเป็นพระที่หลวงพ่อกวยจัดสร้างและนำไปมอบให้กับทางวัดหนองปลิงซึ่งรายละเอียดสักครู่เดี๋ยวผม ลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในคลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับศรัทธาหลวงพ่อกวยแต่งบไม่เยอะนะครับไม่สามารถที่จะเช่าบูชาของหลักๆของท่านที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนได้เนี่ย วันนี้พลาดไม่ได้นะครับกับพระเครื่องที่ทันท่านปลุกเสกราคาเบาๆแบ่งเพื่อนๆไปแค่องค์ละ สามพัน บาท สามพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมลงรายละเอียดให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เช่าพระกับทางร้านปุ๊ร้อยเอ็ดสบายใจได้นะครับผมมีใบรับประกันพระแท้ให้กับเพื่อนๆจากทางร้านทุกองค์นะครับเพื่อนๆดูแค่สภาพกับราคาที่เพื่อนๆพอใจเรื่องเก๊แท้ผมดูแลท่านเองนะครับเก๊คืนเต็มแต่ก่อนที่จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนี่ยผมได้ทำการตรวจเช็คตรวจสอบละเอียดแล้วก่อนที่จะนำมาแบ่งปันนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับสำหรับพระเครื่องหลวงพ่อกวยปลุกเสกกรุวัดหนองปลิงมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมครับผม สำหรับพระเครื่องกรุวัดหนองปลิง ที่จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเนี่ยนะครับ มีเกจิชื่อดังมากมายร่วมปลุกเสกนะครับผมจะขอกล่าวรายละเอียดคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้ทราบกัน นะครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับทางวัดหนองปลิงมีการบรรจุพระจำนวนหนึ่งไว้ในกรุและมีการเปิดกรุในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ พระที่บรรจุใต้พระประธานนั้นมีมากมายหลายแบบแต่มีการแยกแยะไว้เป็นสัดส่วนบ้างใส่ไหบ้างใส่ปิ๊บสำหรับของหลวงพ่อกวยนั้นพระที่ถูกค้นพบถูกบรรจุอยู่ในปิ๊บโดยบนสุดมีเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยหนึ่งเหรียญกุมารทองหนึ่งตัวและพระสมเด็จหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อกวยร่วมสิบกว่าองค์วางอยู่นะครับส่วนด้านล่างสุดเป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันที่มีอยู่จำนวนมากพอประมาณหนึ่ง นะครับส่วนของหลวงพ่ออื่นๆนั้นก็ได้มีการแยกแยะไว้ต่างหากนะครับเช่นพระของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วพระของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วหลวงพ่อกวยท่านจะไปร่วมพิธีปลุกเสกพระนะครับท่านมักจะมอบพระไว้ให้กับทางวัดต่างๆที่ท่านไปนะครับ มอบไว้ให้กับทางวัดไว้แจกจ่ายหรือว่าให้คนร่วมทำบุญนะครับรวมทั้งทางวัดบางวัดก็จะมีการนำบรรจุกรุ นะครับตามหลักฐานก็จะมี ค้นพบในบางวัดเช่นพระเครื่องเนื้อดินเนื้อผงบางชุดก็จะมีผ้าห่อที่ผ้าเขียนไว้ว่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคก็มีเป็นต้นนะครับซึ่งพระชุดนี้เนี่ยตามหลักฐานแล้วหลวงพ่อกวยได้นำไปมอบให้กับทางวัดหนองปลิงนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าที่หลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับ รวมทั้งพระชุดนี้นะครับ เป็นพระผงเนื้อน้ำมันซึ่งตรงกับลักษณะการทำพระของหลวงพ่อกวยซึ่งมักจะสร้างเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อหาและรายละเอียดจากการตรวจสอบพระเนื้อผงน้ำมันในหลายๆพิมพ์ของหลวงพ่อแล้วนะครับเนื้อหาใกล้เคียงกับพระชุดนี้นะครับมีบางท่านในเว็บพลังจิตนะครับ ได้นำภาพสมเด็จของวัดหนองปลิงที่ไม่ได้บรรจุกรุเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบเนื้อดูซึ่งก็เหมือนกับ สมเด็จแหวกม่านพงขาวอิทธิเจจินดามณีเลยทีเดียวนะครับ พระพิมพ์ของหลวงพ่อกวยที่วัดทางหนองปลิงระบุไว้ในสมัยนั้นมีดังนี้นะครับ ผมขึ้นภาพให้ดูเนี่ยเป็นภาพของทางวัดที่ทำออกมาเป็นบล็อกในสมัยนั้นนะครับ ก็จะมีพระสมเด็จหน้าหนู นะบางคนก็เรียกว่าสมเด็จหน้าหนูสมเด็จเจ็ดชั้นแล้วก็พระพิมพ์นางพญานะครับที่เป็นพระที่อยู่ในปิ๊บของหลวงพ่อกวยนะครับซึ่งผมเนี่ยเคยเช่าบูชาจากวัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมไปกราบหลวงพ่อกวยก็เลยเช่าบูชาจากทางวัดเนี่ยเมื่อก่อนมีให้บูชาองค์ละ สองพัน นะครับที่เป็นตู้ให้เช่าวัตถุมงคลของทางวัดตรง ด้านในนะครับ หน้าสรีระของหลวงพ่อกวยนะครับเมื่อก่อนก็จะมีการให้ลูกศิษย์ลูกหาไปลอดใต้โลงของท่านได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ งดตั้งแต่ช่วงโควิดมาก็ไม่ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปลอดในโลงนะครับ ซึ่งพระชุดนี้เกิดประสบการณ์มากมายกับผมนะครับทำให้ผมเกิด ศรัทธากับหลวงพ่อกวยเป็นอย่างมากนะครับตอนนั้นผมนำมาใช้บูชาอยู่นะครับทั้งพิมพ์สมเด็จหน้าหนูแล้วก็ พิมพ์นางพญานะครับ สำหรับพระชุดนี้เนี่ยมีลงหนังสือเล่มใหญ่ที่เป็นหนังสือรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยฉบับสมบูรณ์นะเนี่ยผมขึ้นภาพให้ดู นะครับ ซึ่งชัดเจนแน่นอนนะครับเป็นพระที่มีมาตรฐานมีหลักฐานชัดเจนว่าหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เพราะเช่นนั้นราคา สามพัน บาทที่แบ่งให้กับเพื่อนๆเนี่ยถือว่าเบามากนะครับเบามากๆสำหรับพระที่ชัดเจนนะครับและก็ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกอย่างแหวกม่าน หรือว่าปกโพหรือว่าพุทธกวักเนี่ยเป็นพระหลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นอองค์ละ สามพัน เนี่ยราคาถือว่าเบามากเลยนะครับ พระบรรจุกุนะครับเพื่อนๆ ส่วนมากจะไม่ได้อยู่ในสภาพสวยนะ ธรรมชาติของพระบรรจุในกรุเนี่ยจะมีคราบแคลเซียมฟองเต้าหู้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับก่อตามผิวซึ่งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความชื้นความร้อนสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในกรุนะครับเกิดปฏิกิริยากันขึ้นซึ่ง เป็นธรรมชาติของพระกูที่ผ่านกาลเวลามา สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยอย่างนี้เก๊ทำไม่ได้นะเพื่อนๆคราบอ่าอย่างนี้จะเป็นก้นปิ๊บนะครับอ่าติดเลยนะครับน้ำมุงน้ำมันต่างๆมวลสารที่อยู่ในองค์พระเนี่ยออกมาผสมกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ นะครับบางองค์ก็จะมีอ่ากรุคราบกรุ ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่คือสภาพสมบูรณ์แล้วนะ บางองค์ก็จะมีการแตกหักแตกบิ่นนะครับแต่ชุดนี้เนี่ย ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แบ่งเพื่อนๆไป มีด้วยกันสามพิมพ์นะครับ พิมพ์สมเด็จ หน้าหนูนะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆกับ อองค์พระพุทธเนี่ยหน้าคล้ายๆกับหนูเขาก็เลยเรียกสมเด็จหน้าหนูนะครับแต่จริงๆเป็น สมเด็จเนื้อน้ำมันนะครับเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยเป็นยันนะนะครับ แต่ว่า เมื่อผ่านกาลเวลามาเนี่ยผิวด้านนอกก็จะมี การระเหยของน้ำมันออกไปบ้างแต่บางองค์ก็ยังเหลือเป็นคราบน้ำมันอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะมีคราบน้ำมันอยู่ นะครับแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้น นะครับอันนี้จะมีน้อยค่อนข้างน้อยทีเดียว นะครับแล้วก็อาจจะมีพิมพ์นางพญานะครับนางพญาสามเหลี่ยมนะครับ เป็นพิมพ์นางพญาสามเหลี่ยมอย่างนี้เก๊ทำไม่ได้นะครับเก๊ทำยังไงก็ไม่เหมือน ไม่มีใคร จะรอได้นะเอาพระไปฝังไว้ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วค่อยเอามาขายเนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหายห่วงได้เลยเรื่องเก๊แท้นะครับพระฝังกรุเนี่ย ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรพิจารณามากนะครับดูธรรมชาติของแคลเซียมฟองเต้าหู้ต่างๆที่ผ่านกาลเวลามาแค่นี้ก็ดูได้แล้วนะครับ เป็นพระผงพุทธคุณที่ หลวงพ่อกวยท่านรวบรวมไว้แล้วก็จัดสร้างออกมาเป็นพระเครื่อง อย่างพิถีพิถันนะครับสร้างที่วัดท่านทำเองเพราะฉะนั้นเป็นพระที่น่าใช้น่าบูชามากๆพระชุดนี้นะครับผมได้มาจาก ทางเจ้าอาวาส แห่งหนึ่งนะครับที่อดีตเจ้าวาดวัดหนองปลิงได้ถวายท่านไว้จำนวนหนึ่งตั้งแต่สมัยเปิดกรุใหม่ๆ ท่านก็ออกทำบุญที่วัดเรื่อยมานะครับแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับผ่านมาหลายปีคนก็มาทำบุญไปส่วนน้อยมากนะครับซึ่งผม ไปเห็นแล้วผมรู้จักกับท่านนะครับก็เลยขอแบ่งท่าน มาเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับเนื่องจากผมก็มีฐานลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวยอยู่แล้วจำนวนหนึ่งนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยกันอยู่สามพิมพ์นะครับ พิมพ์แรกเนี่ยเป็นสมเด็จหน้าหนูเป็นสมเด็จชิ้นฟัก นะครับขนาดประมาณพระสมเด็จทั่วไป นะครับ ก็มีหลากหลายสภาพนะครับแต่ไม่แตกไม่บิ่นนะครับที่ผมนำมาให้กับเพื่อนๆแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่ง ก็มีหลากหลายสภาพเหมือนกันเป็น สมเด็จเจ็ดชั้นนะครับเป็นพระพิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้น แล้วก็ เป็นพระนางพญา นะครับสามพิมพ์ด้วยกันที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆราคาเท่ากันทุกองค์นะครับองค์ละ สามพัน บาทเท่ากันทุกพิมพ์พร้อมใบรับประกันพระแท้จากทางร้านปุ๊ร้อยเอ็ดตามหลักมาตรฐานสากลนะครับสำหรับใครที่ศรัทธาหลวงพ่อกวยนะครับแต่มีงบไม่เยอะที่จะไปเช่าหลายๆหมื่นหลายๆแสนนะครับพระชุดนี้ใช้แทนได้นะครับลองนำไปใช้ไปบูชาดูนะครับเป็นพระเครื่องที่น่าใช้น่าบูชาทีเดียวนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเกิดประสบการณ์กับพระรุ่นนี้บ่อยครั้งนะครับอธิษฐานขอกับหลวงพ่อกวยได้นะครับทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่คนแล้วแต่ศรัทธานะครับ สำหรับใครที่สนใจเช่าพระชุดนี้นะครับทักไลน์มา ไลน์ ไอ ดี แอท พี ยู แปดหก ตัวหรือโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก นะครับพระเครื่องมีจำนวนจำกัดนะครับของดีราคาเบาๆนะครับมีโอกาสมาไม่บ่อยสำหรับใครที่สนใจนะครับทักไลน์ด่วนนะครับวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ